สวัสดีจ้าพี่น้อง มาจ้า มาลุ้นรัฐบาลของวันที่ 16 เดือน 7 กันเนาะจ้ะ อันนี้คือเลขแม่ฮันนี่เด้อจ้ะเด้อ อันนี้ลูกสาวจับจะได้แบบนี้เนาะจ้ะเนาะ จะเรียงเลขไว้แบบนี้ แบบนี้ แต่ว่าก็บ่ได้สะดวกการจับเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าเพิ่นสิมีเจ้าของอันอยู่หั่นเนาะ คอยแนะนำก็ดีอยู่ดอก ก็ขอบคุณหลายๆ แต่ว่าเพิ่นเวลาเฮาจับลูกปิงปองเนี่ย เพิ่นสิบอกว่า สาธุเด้อ ขอให้ได้ตัวนั้น สาธุเด้อ ขอได้ตัวนี้ เพิ่นชอบว่าต้องเข้าไปเลขของเพิ่นแหมพี่น้อง แม่ที่เฮาเนี่ยอยากไปจับเนาะ ไกลๆ จากอุดรไปศรีสะเกษก็อยากว่า เออ ลุ้นหาเฮาจับได้โชคลาภ หาแม่ฮันนี่พาจับตัวมันสิออกเนาะ ความคิดของแม่มิลาดอก แต่ว่าผู้เพิ่นดูแลอยู่หั่นเพิ่นก็สิไปเฝ้าเฮา ให้เฮาจับได้ตัวนั้นเด้อ ให้เพิ่นจับได้ตัวนั้นเด้อ ให้เพิ่นจับได้ตัวนี้เด้อ เพิ่นสิเอิ้นเอาเข้าไปเลขเพิ่นพุ้นแหม ก็บ่ได้ 100 เปอร์เซ็นต์เด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าเอามาเป็นแนวทางให้ลุ้น เพราะว่างวดที่แล้วถืกทั้งบนทั้งล่างเนาะ แม่มิลาถืก 64 กับ 19 91 64 46 ถืกบนถืกล่าง ก็เลยว่า ถ้าเลขออกในรถนี่ เลขทะเบียนรถ 6419 เนาะ ก็ฝันว่ารถหาย ลูกสาวฝันแม่นเนาะ ก็ว่าถ้าถืกหลายก็คือไปหาแม่ฮันนี่ ไปไหว้แม่ฮันนี่ ไปขอโชคขอลาภอยู่แล้วทุกงวด เพราะว่าถ้าเฮาหมานเนาะพี่น้องว่าบ่ อันนี้เลขแม่มิลาจับก็สิได้แบบนี้ เพิ่นก็สิมาเฝ้าว่าสาธุเด้อ ขอให้ได้เลข 6 เด้อ ขอให้ได้เลข ที่จริงก็เลขหยังก็ได้นะ แม่มิลาบ่ซีเรียส ได้เลขหยังก็ได้ ขอให้เฮาอธิษฐานลงไปว่าจับได้ตัวใดก็ได้ ถ้าเพิ่นให้โชคเนาะ แม่นบ่ อันนี้เพิ่นสิเอิ้นเอาเข้าไปเลขเพิ่นจังซี้แหม แม่มิลาก็บ่ชอบ เว้าตรงๆ เราบ่ชอบว่าเพิ่นต้องมาเจ้ากี้เจ้าการเฮาว่า ต้องได้ตัวนั้นเด้อ ต้องได้ตัวนี้เด้อ มื้อวานผู้นั้นก็มาก็ถืก ผู้นี้ก็มาก็ถืกซี้แหม เพิ่นสิเว้าให้ฟังเนาะ ก็ขอบคุณ แต่ว่าก็คือส่วนเฮาสิไปเนาะพี่น้อง จากอุดรไปศรีสะเกษตั้งไปขอแม่ฮันนี่ เพิ่นก็สิเป็นจั่งซั้นทุกครั้งเนาะ ขนาดจอบไป 7 โมงเช้าเด้ ไปนอนอยู่พุ้นเนาะ นอนอยู่ศรีสะเกษ แล้วก็แบบว่าแวบไปนะ แวบไปยามมื้อเช้าคือสิบ่มีคน ก็คิดว่าจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ ทุกครั้งละที่ไปเนาะ เพิ่นก็สิว่าขอให้ได้ตัวนั้น <laughs> แม่มิลาบ่ชอบ เว้าตรงๆ เอา อันนี้เป็นแม่ฮันนี่ก็คือเป็นแนวทางนะจ๊ะเด้อ แม่มิลาก็สิบ่ซื้อดอก ถ้าดวงมีค่อย จั่งค่อยสิมัก มันดวงบ่รู้คือกัน เลขมันมี 10 ตัวเนาะจ้ะเนาะ จักสิมาตัวใด อันนี้เว้ากันฟังเด้อพี่น้องเด้อ เอา เฮาเอาแนวทางของรัฐบาลวันที่ 16 สูตรคำนวณก็สิได้แบบนี้ งวดที่แล้วเข้า 1991 เข้าตัวกลับ คันแม่นเนาะ แต่ว่าแม่มิลาคือบ่เอาลงคลิป วิวหน่อยพี่น้อง ถ้ารัฐบาลลงไปนี่วิวหน่อย แม่มิลาเลยบ่เอาลง สูตรคำนวณบนจ้ะ หลัก 10 หลักหน่วย หลัก 10 ชนได้ 0 ได้ 1 หลักหน่วยได้ 5 6 7 ว่าซั่น เอา แม่มิลาจับคู่ไว้ลุ้นเนาะจ้ะเนาะ 05 06 16 17 เอาตัวชอบ 16 17 อันนี้สูตรล่างเด้อจ้ะเด้อ สูตรล่างหลัก 10 ชน หลัก 10 หลักหน่วย หลัก 10 ชนได้ 0 ได้ 9 ว่าซั่น หลักหน่วยได้ 2 3 4 แม่มิลาจับคู่ 02 03 04 94 จะมาบ่พี่น้อง อันนี้คือเป็นแนวทางเด้อ ถ้าพี่น้องความฝันแม่มิลาจะอยู่มื้อสุดท้ายเด้อจ้ะเด้อ ส่วนมากลูกจะไปฝันเอาเช้าวันหวยออก คุณแอนกรุงเทพฯเฮ็ดหยัง ถึงวันหวยออก แม่น้องฝันยัง เพิ่นเด้เพิ่น วิ่งรูดบนล่างจ้ะ อันนี้เป็นแนวทาง เว้าหลายยายห่างเนาะพี่น้อง วิ่งรูดบนและล่างอยู่ที่ 0 ว่าซั่น มันสิมาบ่เลข 0 นี่ 0 กับหยังเนาะ คือเลขบ่ มีเลข มีทุกโตเนาะ 2 3 4 5 6 7 0 1 9 นะ เอาเลข 0 กับเลขหยังเนาะ เอาเลข 4 เนาะจ้ะเนาะ เอา อันนี้เป็นแนวทางนะจ๊ะเด้อ สำหรับแนวทางของวันที่ 1 โอ้ วันที่ 16 เดือน 7 พี่น้อง แคปหน้าจอไว้ลุ้นจ้า บ่รู้ว่าจะมาบ่ได้จ้ะเด้อ แม่มิลาซื้อบ่เลขสูตร แม่มิลาบ่ซื้อเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าแต่หลายปีก่อนก็เข้าซ้อนกันเป็น 10 10 งวดก็เข้าเนาะจ้ะเนาะ สำหรับอันของรัฐบาล เพราะว่ามันหลายตัว แม่มิลาจะรอแต่ความฝันแม่นๆ มื้อสุดท้ายจังซี่นะแหม ทุกครั้งและทุกงวด เอาประมาณนี้จ้า รวยๆ กันทุกวัน เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีจ้า รวยๆ จ้า